ไม่ว่าคุณจะเป็นคนประเทศไหน หรือเป็นคนยังไงก็แล้วแต่ ทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนมีข้อเสียที่แก้ไม่หายเป็นของตัวเองทั้งสิ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมเป็นคนที่มีข้อเสียหลักๆสามข้อ ที่มักพาความชิบหายมาให้ผมตลอด ข้อแรก ผมปฏิเสธใครไม่เคยเป็น ไม่ว่าจะเป็นตอนเพื่อนชวนไปดื่มตอนผมมีสอบน่ะ แม้ว่าผมจะง่วงนอนขี้เกียจขนาดไหน หรือผมจะอ่านหนังสือไฟลนแล้วไม่ทันยังไงน่ะ แต่ถ้าเพื่อนชวนไป ก็คือไป ผมปฏิเสธใครไม่เคยเป็นจริงๆ ทั้งคนและผี ใช่ หูคุณไม่ฝาดหรอก ผมกำลังมีปัญหากับผีนี่สิ เธอชื่อพลอยส้ม เธอเป็นผีที่ผมสัมผัสได้ผ่านโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ เราสามารถสื่อสารกันได้ เราสามารถรับรู้การมีอยู่ของกันและกัน ตราบใดที่ผมเปิดโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ เธอสามารถมองเห็นผมได้ รับรู้ว่าผมเป็นนักเรียนขาวบื้อๆคนหนึ่ง แต่ผมนะสิ ไม่สามารถมองเห็นเธอได้ ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน รู้แค่ว่าผมทำสัญญากับเธอแล้ว และผมผิดสัญญากับใครไม่ได้จริงๆ
ไอ้บ้า ถ้านายปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวในโน้ตบุ๊กนานขนาดนี้อีกนะ
ขอโทษ ก็พาเธอมาถึงที่นี่แล้วไง
เดี๋ยวก็สาปให้หรอกไอ้นี่
เฮ้ย ไม่เอา อันนี้ไม่ล้อเล่นนะ เออ พลอยส้ม
ฮะ
เขามองอะไรของเขาวะ หรือว่าเขาจะเห็น
ไม่เห็นหรอก แม้คุณอะใส่ดี
ลืมเลย ว่าแต่ผีแม่งลำบากเหมือนกันปะวะ
ช่วงนี้ก็ลำบากอยู่นะ พวกแกใส่แมสกันถูกไหม เราก็งงดิ กลัวจำหน้าไม่ได้ แถมช่วงนี้คนเขาก็ไม่ค่อยหลับค่อยนอนกันอะเราก็ไม่รู้จะเข้าฝันไปหลอกช่วงไหนด้วย
มีงี้ด้วยเหรอวะ แกก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้าง จะได้แบบไม่ต้องไปเรียกร้องความสนใจให้มากมายอ่ะ โอ๊ะ ยายนี่ อย่าให้ฉันมองเห็นนะ จะเอาคืนให้ได้เลย
อยากมองเห็นฉันไหมล่ะ
แน่แน่จะทำอะไรอ่ะ ถึงฉันมองไม่เห็นอ่ะ แต่ฉันก็รู้สึกได้นะ
ตอนนี้ฉันทำหน้ายังไงอยู่
อืม ยิ้มอยู่เหรอ
ไม่ใช่
อืม ยิ้มแบบชั่วร้าย
ไม่ใช่จริง
ถ้ายังกวนอยู่ฉันจะปิดโน้ตบุ๊กแล้วนะ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ข้อเสียข้อต่อมาของผม เมื่อผมสัญญาหรือตั้งใจทำอะไรสักอย่างแล้ว ผมจะไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้เลย นอกจากทำสิ่งนั้นให้เสร็จ พลอยส้มกับผมได้ทำสัญญากัน ผมต้องช่วยให้เธอไปเกิดภายในวันนี้ โดยการพาเธอไปถ่ายรูปในสถานที่ที่มีความทรงจำที่ดีของเธอ และส่งภาพไปในระบบคัดเลือกผู้ตาย ก่อนที่เธอจะได้ไปที่ชอบที่ชอบแบบเดียวกับในรูป จะว่าไปแล้วอ่ะยมบาลสมัยนี้ก็ทันสมัยเนาะ มีระบบคัดเลือกอะไรอย่างงี้ด้วย
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ แต่ระบบมันยังเหลื่อมล้ำอยู่เลยอ่ะ ฉันน่ะเป็นแค่ผีชนชั้นล่างๆ ส่งส่งไปนั่นแหละ จะสนใจหรือเปล่าก็ไม่รู้
จริงดิ ตายไปแล้วยังไม่สบายอีกเหรอ
พวกผีอ่ะมาหลอกคน เพราะอะไรรู้ปะ พวกเราอ่ะหลอกคนไป ก็แค่หวังให้ยมบาลมาสนใจพวกเรา แล้วส่งเราไปเกิดใหม่เสียที
เราเข้าใจแกนะ มา เดี๋ยวเราช่วยแกเอง ที่แรกที่ไหนดีอ่ะ
Well, I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or faster car, no. Don't need a magazine to call me a superstar, no. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone. 'Cause in my heart I hear you speak, and on my face I feel you breathing
เออ ตอนที่แกยังอยู่อะ
next to me. Two by
ว่างๆอะชอบทำอะไรอ่ะ ดูหนัง ฟังเพลง หรือวาดรูปไหม
จริงๆก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ เราชอบเล่นที่สวนอะ สวนวิ่ง สวนหลังโรงเรียน หรือที่ไหนก็ได้ที่เป็นต้นไม้
ถึงว่าแกดูชอบที่นี่ ที่วัดเนี้ยแกมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับมันหรอ
ก็มีนะ จำเรื่องราวไม่ได้แล้ว แต่จำความรู้สึกได้ดีเลย
อื
เราเป็นคนไม่ซีเรียสเรื่องศาสนา แต่เราก็ชอบมาที่นี่นะ มันแบบ สงบบอกไม่ถูกเลย
อืม
นึกถึงตอนไปงานวัดครั้งหนึ่งตอนยังอยู่อะ นายอะ มีความทรงจำพิเศษอะไรที่นี่ไหม
เราเป็นนักเรียนโรงเรียนวัดที่เนี่ย อ่าช่วงมปลายอ่ะ เราอยู่มาก็สิบปีแล้วอ่ะตั้งแต่เด็กอ่ะ เราจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วอ่ะ อาจเป็นเพราะมันสงบ มันสบายใจอ่ะ มันไม่มีอะไรพีกอ่ะเราก็จำอะไรไม่ค่อยได้ละ เราเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะ เออเคยชวนสาวมาเดทที่นี่นะแต่เขาก็หายไปเลยอ่ะ
ก็ถือว่าเรามาเดทกับแกได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย ไม่ถึงกับเดทหรอก แค่แกเป็นเพื่อนกับเราอะเราก็ดีใจเป็นบ้าแล้ว เออ มาเซลฟี่กัน
บ้า ถ่ายไปทำไมถ่ายไปก็ไม่ติดหรอก
เอาหน้าถ่ายรูปเดียวเราจะได้จำได้ไงว่าเคยมากับแกอ่ะ เข้ายังเข้ายัง
อืม
เออใกล้จะถึงเวลาแล้วอ่ะแกรู้ยังว่าจะเลือกรูปไหนอ่ะ
รู้แล้ว เราเลือกไว้ในใจและ แต่
แต่อะไรคุณ นี่ก็จะหมดเวลาแล้วนะ เดี๋ยวก็ไม่ได้ไปเกิดหรอก
รู้แล้วนะ แค่อยากอยู่กับคุณอีกสักพักอะ อยู่กับคุณแล้วมันสงบดี
คุณแน่ใจนะ
อืม น่าเสียดายเนาะ
เสียดายอะไรหรอ
เราน่าจะเจอกันมาตั้งนานแล้วอ่ะ หมายถึงตอนที่ยังเป็นคนอะนะ มันรู้สึก สนิท ยังไงไม่รู้
อืม ดีจังเนาะ แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะว่าแกไปที่ที่ดีแล้วจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้นะ เชื่อสิ
โอเคโอเค ลึกลับดีแฮะ ใกล้ถึงเวลาแกแล้ว เลือกรูปที่ชอบสิ
เดี๋ยวเราต้องไปแล้วอะ ขอบคุณนะ
อืม ขอบคุณเหมือนกัน
เลิกได้แล้ว หลับตาสิ เดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะ
โอเคโอเค
ข้อเสียของแกที่แกชอบบ่นอ่ะ อาจเป็นข้อดีของใครสักคนก็ได้นะ ฉันคนหนึ่งแหละ
ข้อเสียอย่างสุดท้าย ผมเป็นคนทำอะไรช้าๆมาตลอด กินก็ช้า เดินไปไหนมาไหนก็ช้าไม่ทันคนอื่นเขา ทำงานอะไรก็ช้าไปหมด และล่าสุดก็คงจะเป็น ผมลืมเธอได้ช้าเหลือเกิน